สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆท่านนะคะ นี่ก็คือ รีสอร์ทที่เราจะมาพักกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินไปที่ห้องพักค่ะ ดูสิคะบริเวณ รอบๆรีสอร์ทนะคะ ร่มรื่นมากๆค่ะ สดชื่นมากๆเลยนะคะ ต้นไม้เยอะแยะมากมายค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้าไป ที่ห้องพักนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนมากๆเลยนะคะ แนะนำค่ะ พาครอบครัวมาพักผ่อนกันได้นะคะ บรรยากาศวิวทิวทัศน์ดีมากๆเลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะก็จะเป็น ลานสนามด้านหน้านะคะ ซึ่งแบบว่าสวยจริงๆค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ ต้นไม้ก็เยอะแยะมากมาย ร่มรื่น สงบมากๆค่ะ ดูสิคะบริเวณรอบๆนะคะ บริเวณรอบๆรีสอร์ทค่ะ สวยงามค่ะ ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ รายล้อมไปด้วยต้นไม้ค่ะ ที่นี่นะคะยังมีลำธารด้วยค่ะ ดูสิคะ ลำธารน้ำใสมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ สระว่ายน้ำก็สวยมากๆเลยค่ะ น่าเล่นมากๆเลยนะคะ มีที่ให้เรานั่งชมลำธาร นั่งทานข้าว ชมบรรยากาศวิวทิวทัศน์รอบๆค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ อ่านี่เราก็จะพาเดินลงไปดูตรงส่วนของลำธารนะคะ ดูสิคะน้ำใสมากๆค่ะ
เอานั่ง ไม่สระว่ายน้ำดีกว่า ห้องซาวน่าด้วยเหรอ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะ ดูสิคะน้ำใสมากๆเลยนะคะ น่าเล่นมากๆค่ะ เล่นน้ำไปด้วยเราก็ยังสามารถมองวิวทิวทัศน์ลำธารกับ ต้นไม้ได้ด้วยนะคะ ดูร่มรื่นร่มเย็นมากๆค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ คลิปนี้นะคะรัฐก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะคะว่ารัฐจะพาไปชมที่ไหนต่อนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ รักๆทุกๆคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ จับมือไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ